สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับ การใช้ EA นะครับ EP สามสิบแปด นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง แล้วนะครับ ก็ผมก็หลังจากที่มีเพื่อนๆนะครับ มาสนใจนะครับ ขอซื้อ EA นะครับ ตัวนี้ผมให้ทั้ง dot เอ็ม คิว โฟร์ ไปเลยนะครับ ก็สามารถที่จะไปแก้ไขได้นะครับสำหรับใน เอฟ เอ็กซ์ Nima นะครับ เพื่อนๆก็ เอาไปแก้ไขแค่เปลี่ยนระบบ นะครับ entry ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนระบบในการเข้านะครับ ใครจะใช้ Sto ใช้ อาร์ เอส ไอ ใช้ พี เอ ใช้ Divergence นู่นครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้หมดนะครับ ตามระบบที่ตัวเองนะครับ ก็คือผมเนี่ย แชร์นะครับว่าขายแค่ในส่วนของการ Money Management การเปิดปิด EA นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันเสริมต่างๆนะครับ อ่าก็มาดูการทำงาน นะครับ เนี่ยผมก็จะแก้ไขให้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีระบบ entry นะครับ entry ด้วยอะไร นะครับ อันนี้ผมใช้เป็น ADX ในการกรองเทรนนะครับ แล้วก็ใช้ RSI นะครับ แท่งเทียนตัด ขึ้นตัดลงนะครับ RSI เท่าไหร่ นะครับ ให้เปิดปิดออเดอร์นะครับ buy sell นะครับ ต่อไปก็คือเป็นเรื่องของการ money management นะครับ เราจะใช้ lot start ที่เท่าไหร่นะครับ ไอตัวนี้นะครับ ระบบกิจเนี่ยผมใช้เป็นระบบบวกซีรีบวกนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ ก็จะปลอดภัยกว่าการใช้ martingale นะครับ เมื่อเรา แก้ไม้เนี่ย เราต้องการให้มันแก้ไม้กี่ไม้ เราก็ใส่ไป max order นะครับ อันนี้ผมใส่ไป ยี่สิบ ไม้นะครับ อาจจะใส่สัก สิบ ไม้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ อ่า อันนี้ก็ max lot นะครับ ก็เผื่อพอร์ตโตนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ไม่ให้เกินหนึ่งหลอตหรือว่า EA error อะไรเงี้ย เราก็อาจจะใส่ไป ถ้าทุนพันก็อาจจะใช้ไปแค่ศูนย์จุดหนึ่งก็ได้ครับ อย่างเงี้ยครับ ก็ใส่ให้มัน balance กันนะครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์ cut loss นะครับ ผมก็ตั้งค่า default ไว้ที่ ห้าสิบ นะครับ อันนี้ target money นะ ก็คือ เราทุนพันหนึ่ง ถ้ามันถึงหมื่นหนึ่งเนี่ย ก็ให้มันหยุดทำงาน นะครับ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ อ่าการทำงานนะครับ snowball นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับ snowball ก็คือ อ่าราคานะครับจะคล้ายๆ buy stop นะครับ เปิด buy stop เปิดไปเรื่อยๆนะครับ เปิดกี่ไม้นะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นระบบปิดนะเนี่ยสองอันเนี่ย นะครับ อันนี้ก็คือ เปิดกี่ไม้ให้ทำงานกี่ไม้เนี่ย ก็คืออยู่ตรงนี้ order work นะครับ อันนี้ก็คือมันจะเปิดสอง order ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ระบบเนี้ยถึงจะทำงาน นะครับ ถ้าเกิดมันไปเลยนะครับ เปิดออเดอร์สองเราไปเลยเนี่ยก็คือ หกสิบ pip นะครับ แต่ถ้ามันย่อลงมา มันขึ้นไปแล้วมันย่อลงย่อลงมาเนี่ย ออกจากออเดอร์สองเนี่ยย่อลงมาเนี่ย มันก็ จะปิดเหมือนกัน นะครับ อันนี้การแบบขึ้นขึ้นไปเปิดออเดอร์แล้วก็ไม่ไปนะครับ ก็ safety ระ safety ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเปิดออเดอร์แล้วผิดทางนะครับ ก็จะมีเป็น grid นะครับ อันนี้ก็เปิดแค่ grid ที่ระยะ สี่สิบห้า pip นะครับ อันนี้ก็ปิดที่ ยี่สิบนะครับ ก็จะดูง่ายขึ้นนะครับ ก็สำหรับคนที่เอาไปเนี่ย อ่า ก็แยก optimize ก็ได้นะครับ ก็ปิดตัวนี้ก็คือจะเปิดแค่ snowball ก็คือตามเทรนไม่แก้ไม้นะครับ ถ้าเกิดปิดตัวนี้ปิด snowball แล้วก็เปิด grid อันนี้ก็คือจะจะแก้ไม้อย่างเดียว ไม่เปิด snowball นะครับ ก็ E ตัวนี้ก็คือผมก็เขียนมาให้มัน optimize มาเพื่อว่าให้ใช้สองฟังก์ชันเนาะ นะเพราะฉะนั้นก็คือ ก็เปิดไปปกตินะครับ สำหรับการ optimize เนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ ก็ optimize อันนี้คือระบบเข้าก่อนก็ได้นะครับ ก็ปิดไอตัว grid ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็มา optimize อ่า ฟังก์ชัน snowball เนี่ย นะครับว่า เราต้องการที่เท่าไหร่ จากไหนถึงไหนบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ สิบ เริ่มต้นจาก สิบ pip นะครับ ทุกๆ สิบ pip จนถึง ร้อย pip นะครับ แล้วก็หา นะครับ หาดูว่ามัน ค่าที่ดีที่สุดเท่าไหร่นะครับ จะเป็น หนึ่งปี สอง ปี ห้า ปี สิบ ปีเนี่ย มันสามารถที่จะ optimize ค่าได้หมดนะครับ แล้วก็เลือกเราก็เลือกนะครับ จะเป็นดอดาว ยี่สิบ สามสิบ หรือว่ากำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เอามาใช้นะครับ แล้วก็เอามา test everything อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่จะไป optimize นะ นะครับ หรือว่าจะถ้ามีเวลานะครับ ก็ optimize รวดเดียวเลย รวดเดียวเลยนะครับ รวดเดียวเลยนะครับ ผมก็พยายามให้ใส่ตัวนี้ไว้ มันจะเร็วขึ้นนะครับ cut loss ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมผมยอมรับได้ที่ตรงนี้นะครับ เป็นเพื่อนเอาไปก็นี่ครับ ติ๊กตามนี้เลยนะครับ optimize ตามนี้เลย นะครับ แล้วก็ค่า ที่เราอยากจะเนี่ยให้มัน optimize นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนี่ ตอนแรกผมเนี่ยจะใช้ control point ก่อนนะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยให้ fix spread นะครับ เพราะว่า spread มันจะถ่างนะครับ ถ้าเกิดใครซื้อ Data เนี่ยมันก็จะมีอ่า use tick data ตรงนี้ถ้าไม่มีก็ใช้ของของโบกนะครับ ซึ่งก็จะแบบ ความถูกต้องก็จะน้อยลงนะครับ ตรงนี้ผมเอ่อก็คลิก optimize ตรงนี้เนาะ optimize เสร็จปุ๊บนะครับ ก็มารอ มันก็จะขึ้นว่าเออมันจะ optimize กี่ค่ากี่อะไรใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เขียนไม่ยากนะครับ แต่ optimize เนี่ย นะครับยากเหมือนกัน อันนี้ก็สองแสนสามแสนกว่า นะครับ control point เนี่ยมันจะเร็ว นะมันจะเร็วแต่การ error มันก็เยอะเหมือนกันนะครับ คือเราต้องไป test แบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ test แบบวิติ๊กเนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นวันสองวันสามวันอย่างเงี้ยครับ อันนี้เราก็รอว่าเออมันมี คู่เงินที่ บวกมาไหมอย่างเงี้ยครับ เข้าเงื่อนไขไหมอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่มีเลย ไม่มีอะไรนะครับ ผมอาจจะตั้งดาวๆนี่ไป อ๋อผมไม่ได้ติ๊กตรงนี้ อย่าลืมใส่นะฮะ ก็ใส่สักห้า ห้า สี่สิบเนี่ยครับ หายใดก็ใส่ไปเลย ทั้งคู่เลย นะครับ อย่างนี้ครับ คือถ้าถ้าเราติ๊กแต่ว่าเราเราไม่ใส่ค่ามันมันก็จะไม่ขึ้นเนาะ มันก็จะไม่ขึ้น โอเค นะครับมันก็จะขึ้นมาเนาะ นะมันก็จะขึ้นมาเนี่ยเราก็เอาค่าไอ้พวกนี้ครับไปใส่ นะครับ เบื้องต้นเราก็ต้องดูก่อนนะดอดาวแต่ผมจะดูตรงนี้ก่อนนะ profit factor นะครับพยายามให้มันมากกว่าสองนะมากกว่าสองขึ้นไปนะมันก็จะดูดีนะครับ แล้วแต่นะบางคนอันนี้ก็ร้อยกว่าออเดอร์ก็ โอ้อันนี้ก็ออกไม่เยอะนะครับสิบสี่นี่ความแม่นยำก็จะเยอะขึ้นนะครับ อ่ะระหว่างที่ ระหว่างที่เรารอนะครับดูผล ผลงานนะครับที่ผม optimize ไว้นะครับหนึ่งปีหกเดือนนะครับ ก็ จี ยู นะครับ เอช วัน นะครับทุน หนึ่งพัน นะครับก็ทำกำไรไป แปดร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จุดเก้าเก้า นะโอ้เลขสวยนะครับ ก็ดอดาวอยู่ที่ สามสิบแปดจุดแปดสอง นะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สิบสามจุดสามสอง ต่อเดือนนะครับ ศูนย์จุดสี่สอง ต่อวันนะครับ อ่า Profit Factor เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งหก ถือว่าสูงมากนะครับ อ่า อาร์ อาร์ นะครับ อาร์ อาร์ ถ้าคิดเป็น pip เนี่ยก็ เกือบ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งกว่าๆนะครับ อ่าส่วนคิดเป็นตัวเงินเนี่ยก็จะประมาณหนึ่งต่อสามเลยนะนะครับเพราะว่าเรามี ซี ดี บวกนะครับเรามีการแก้ไม้นะครับ เอ่อ win rate นะครับ win rate อยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยมันก็เปิดออเดอร์ไปเกือบพันออเดอร์ นะครับ อย่างเงี้ย เราก็ดูได้นะครับ อันนี้ก็ overall นะครับเนื่องจากมันเป็นการแก้ไม้ด้วยนะครับมันก็จะมีบวกอย่างเดียวไม่มีลบนะครับอาจจะถูกใจ นะครับ คนที่ไม่ ไม่ถนัด เอส แอล ที พี นะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ผมก็จะชอบมาดูว่าเออมันรอคอยนานไหมเนี่ย หนึ่งจุดสี่ วันอย่างเงี้ยครับ ยี่สิบสาม ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับ อันนี้ หนึ่งจุดสามแปด วันนะครับ อันนี้ สาม วันนะครับ อันนี้คือดูอะไรฮะ ดูระยะเวลาที่เราดอยนะครับผม ก็มันจะปิดออเดอร์ได้ อ่า ก็ประมาณนี้นะ การใช้งานนะครับ ก็ผมส่งให้นะสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วนะ เป็นไฟล์ ex โฟร์ นะครับ ก็ไปลองเล่น Optimize เหมือนผมนะครับ แล้วเราก็มาเลือกนะครับ เลือก บางคนก็อาจจะเลือกดอดาวที่ต่ำที่สุดนะครับ บางคนก็อาจจะเลือกดอดาว เอ่อ เลือกกำไรที่เยอะที่สุดนะครับ อย่างเงี้ย โดยที่ไม่สนใจดอดาวเลยอะไรเงี้ย มัน มันไปด้วยกันนะครับ คุณจะเอากำไรเยอะคุณก็ต้องดอดาวเยอะ กำไรเยอะดอดาวน้อยนี่ แทบจะไม่มีนะครับ แทบจะไม่มีเลย ผมก็มีเหมือนกันนะครับ ปีหนึ่งสิบออเดอร์อย่างเงี้ยครับ มัน มันถามว่าเรารอได้ไหมอย่างเงี้ย ก็คือต้องหา ต้องหาระบบให้ตัวเองเนาะ คือผมเนี่ยก็แชร์ แชร์ไอเดียนะครับ บางคนอาจจะเอาไปใช้ไป เฮ้ย มันแตกโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ คือ คืออย่างนี้คือพี่ก็ต้องเข้าใจนะฮะ ก็ต้องเข้าใจว่า เออ อยากให้เข้าใจ อี เอ ก่อน การทำงานของ อี เอ ก่อน กันแต่ละฟังก์ชันอย่างเงี้ยครับ เรา เราก็ไป Optimize นะครับ แล้วก็ไปเลือกความเสี่ยงนะครับ ที่เรารับได้นะครับ มีคอนเซปต์ในใจนะครับว่าต้องการดอดาวกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ win rate กี่เปอร์เซ็นต์นะกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนต่อวันนะครับ ก็ว่าไปนะครับ ซึ่งในการ Optimize ย้อนหลังเนี่ย มันสามารถที่จะทำให้ผ่านได้หมดนะ ให้ได้หมดนะครับ แล้วเราก็ค่อยไปวัดประเมินระบบการทำงานของ อี เอ นะครับ ถูกต้องนะครับ ตามที่เราเขียนนะครับ แล้วก็ Optimize ได้ค่าย้อนหลังสักปีสองปีก็พอละ แล้วเราก็ไปวัดกับหน้างานที่ตลาดนะครับ ว่าเอ้ยตลาดมันถูกทางเราหรือเปล่านะครับ ถ้าถูกทางมันก็กำไรครับ ไม่ถูกทางมันก็ขาดทุนธรรมดานะครับ ทุกระบบเลยนะครับ ไม่ได้บอกว่าคนที่เทรดมาแล้วเขามี My Ebook แล้วก็เหมือนกันครับ ไม่ได้บอกว่าระบบที่เขาใช้ปัจจุบันอนาคตกราฟมันจะเหมือนหรือเปล่านะครับ ประมาณนั้นนะครับ หลักการเดียวกันนะครับ อ่ะ เราก็เดี๋ยวผมขอให้ดูการทำงานนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ test everything ไป การทำงานนะครับ หา เอส ไอ เปิดครับ อันนี้เปิด sell มาก็เปิด sell นี่เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ออเดอร์หนึ่งออเดอร์สองแล้วก็ปิดตรงนี้ หกสิบ pip นะครับออเดอร์หนึ่งออเดอร์สองก็กำหนดระยะได้นะครับ อ่า sell ต่อนะครับ อันนี้ผิดทางแก้ไม้ไม้หนึ่งไม้สองนะครับ เนี่ยมันก็จะบอกว่าระยะ grid on grid on หรือ snow ทำงานนะครับ อันนี้ถ้าลงมาแล้วผลรวม ยี่สิบ pip มันก็จะปิด นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม นะครับ เป็นซีรีส์บวกนะครับ ผม optimize มาแล้วนะครับ มาตะกี้ผมก็ทำนะครับ มัน มันเสี่ยงกว่า นะครับ อันนี้ก็โอ้โห นี่ดาวไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าลดขนาดนี้นะ ทุน หนึ่งพัน นี่ก็ ก็ถือว่าโหดไปนะฮะ อันนี้ สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้อันนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับสองออเดอร์นะครับสองออเดอร์ก็ สองออเดอร์ก็ซัดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะ แต่ว่านี่คือเรา Optimize Data อดีตเนี่ย เราดูมันรันเพื่อว่า มันทำงานยังไง เออมีความเป็นไปได้ไหมนะครับ ถูกต้องไหมการออกออเดอร์ การปิดออเดอร์นะครับ อันนี้หน้า sell อย่างเดียวเลยนะครับ อ่า มีการแก้ไม้ไม้หนึ่งแล้วก็ปิดนะครับ อ่า ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ อ่า ไฟล์นะครับ เอ็ม คิว โฟร์ นะครับ ก็ ผมจะขยับราคาขึ้นนะครับ เป็นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งพัน บาททุก อี พี ต่อไปนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะทำให้มันเป็นระบบนะครับ แบบนี้นะครับ ระบบ Entry ด้วยเงื่อนไขอะไร การ Money Management แบบไหนนะครับ การ เปิดไม้ การแก้ไม้แบบไหน นะครับ สำหรับคนที่จะไปเนี่ย คือคุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณซื้อ เอ็ม เอ็ม นี้ไปนะครับ คุณก็ไปเปลี่ยนเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เนี่ย แค่ตรงนี้ครับ หรือว่าจะให้ผมเขียนให้ก็ได้นะครับ เออ พี่ชอบ เอ็ม เอ็ม แบบนี้ แต่ว่าพี่อยากได้เงื่อนไขแบบนี้นะครับ ผมก็คิดในราคาที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่แหละนะครับ สำหรับใครที่ ซื้อไปแล้วนะครับ อยากได้นะครับ ก็จ่ายเพิ่มแค่ สี่ร้อย บาท นะครับ ก็เอาไฟล์ไปพัฒนาต่อนะครับ ก็เอาแค่ไปเปลี่ยนตรงนี้ครับผม แค่ไปเปลี่ยนระบบ Entry ตรงนี้ระบบการการ Money Management เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ ผมบอกว่าก็สะดวกนะครับ พี่ไม่ต้องไปนั่งเขียน นั่งนึกระบงระบบอะไรนะครับ ให้มันยุ่งยาก นะครับ ก็คือเราก็ไม่ชอบก็ปิดนะครับ ก็สามารถที่จะแยกได้ นะครับ สามารถที่แยกได้ อ่ะ มันไม่เอากิจ เอาสโนว์บอลอย่างเดียว ปิดไปเลยนี่ครับก็ได้นะครับ ก็หรือว่าต้องการเพิ่มฟังก์ชันนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยผมก็ support นะครับ เปลี่ยนให้ให้ฟรีนะครับ ก็คืออันนี้คือผมก็เอาที่หมายนะ ผมก็ถามว่าผม run ไหมผมก็ run ในส่วนของผมเนาะในกลยุทธ์ของผมนะครับ แต่ว่า EA ที่ผมเอามาขายเนี่ย หรือว่า setting เนี่ย ผมก็ใช้เวลานะครับกว่าจะได้ จี ยู มาเนี่ย ผมก็ optimize เป็นร้อยชั่วโมงนะครับกว่าจะได้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ต้องไปไปได้มันนี่ไม่ได้ไปเน้นเพื่อนๆก็ต้องไปหา optimize คู่เงินที่ตัวเองอยากเทรดนะครับ แล้วก็ backtest ดูนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานานตรงนั้นนะครับ คือถ้าเกิดผมทำให้มันสำเร็จรูปเนี่ยผมผมไม่สามารถที่จะขายได้ที่ราคานี้นะผมก็ต้องขายห้าพันนะครับ ขึ้นไปเป็นหมื่นอย่างเงี้ยครับมันมันมันไม่ได้แพงที่เขียนนะมันแพงที่การหา setting การหา optimize นะครับ เพราะว่ามันโหใช้เวลานานนะครับ เป็นอาทิตย์นะครับ เพื่อให้คอมพิวเตอร์เนี่ย run ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมรอฟัง feedback นะครับ จากพี่ๆที่ซื้อ อี พี นี้ไปนะครับ แล้วใช้งานเนี่ย แล้วมันสามารถที่จะทำกำไรได้ไหมนะครับ หรือว่าให้ปรับปรุงตรงไหนนะครับ ต้องการที่ให้ชุดเนี้ยนะครับ มีกำไรก่อนนะครับ คืนทุนก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะไป อี พี อื่นนะครับนะครับ บางตัวผมก็ run ไว้อยู่นะครับ รอรอนะครับ ให้เป็นทีละ อี พี ไปนะครับ อยากอยากให้มัน success ไปที่ อี พี อี พี ก็คือพี่ๆก็มี EA เข้าฟาร์มไปหนึ่งอันนะครับ ก็ไปค่อยๆไปด้วยกันนะครับ ค่อยๆไปด้วยกัน ก็ยังไงก็ feedback กลับมาด้วยนะครับสำหรับคนที่ได้ EA ไปทดลองใช้เนาะนะครับ ก็ใครสนใจก็ทักมาเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ